นี่คือคดีฆาตกรรมที่เขียนจดหมายท้า เอฟ บี ไอ ส่งรหัสลับให้สืบและประกาศว่าเขาเนี่ยจะ kill คนไปเรื่อยๆ นี่คือคดีที่ลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา The Zodiac Killer คดีที่ยังจับคนร้ายไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ สวัสดีครับทุกคนผม TheJeffTheory นะครับ คดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่ลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาเลยครับ เป็นคดีที่ยังจับคนร้ายยังไม่ได้จนถึงทุกวันนี้เลย คดีนี้นะครับเกิดขึ้นที่แคลิฟอร์เนียครับ ในคืนวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หนึ่งเก้าหกแปด มีคู่รักสองคนครับ เดวิดและเบ็ตตี้นะครับ จอดรถอยู่ริมถนนเปลี่ยวนะครับ และถูกปุ่งเสียชีวิตแบบไร้เหตุผลครับ ไม่มีร่องรอยการปล้น แล้วก็ไม่มีพยานด้วย ไม่มีแรงจูงใจ และนี่คือเหยื่อชุดแรกของโซเดียก เพราะว่าอีกไม่กี่เดือนหลังจากนั้นนะครับ ฆาตกรตัวจริงเนี่ยเริ่มส่งจดหมายแล้ว ในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งเก้าหกเก้า นะครับ หนังสือพิมพ์ สาม ฉบับนะครับ ได้รับจดหมายเหมือนกันเลย เขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดครับ ลงท้ายด้วยสัญลักษณ์ไม้กางเขนครับ แล้วก็วงกลมที่ต่อมาจะกลายเป็นโลโก้ของตัวโซเดียกนั่นเอง ในจดหมายนั้นเนี่ยมีคำสารภาพนะครับว่าเขานี่แหละเป็นคน kill คู่รักสองคนนั้น พร้อมแนบรหัสลับครับ ความยาวเนี่ยประมาณ สี่ร้อยแปด ตัวอักษรนั่นเอง ที่เขาเนี่ยท้าทายว่าถ้าพวกคุณเนี่ยแกะรหัสนี้ไม่ได้เนี่ยผมนี่แหละจะ kill คุณเพิ่มทุกๆสัปดาห์ สุดท้ายนะครับรหัสนั้นเนี่ยได้ถูกคู่รักสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับเป็นครูสอนหนังสือเขาแกะได้ครับและข้อความด้านในคือทำให้คนทั้งประเทศเนี่ยแทบช็อกเลยครับในโน้ตนั้นเนี่ยเขาเขียนว่าผมเนี่ย kill เพราะว่ามันสนุกมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเป็นผมเป็นสัตว์ป่ามันทำให้ผมแบบ อยากที่จะ kill คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆข้อความนี้นะครับเปลี่ยนคดีนี้เนี่ยจากคดีฆาตกรรมธรรมดาธรรมดานะครับเป็นคดีฆาตกรรมโรคจิตเลยแต่สิ่งที่ทำให้โซเดียกนะครับโหดกว่าคนอื่นเนี่ยคือเขาเปลี่ยนวิธี kill เสมอเลยครับทุกคนบางครั้งเขาก็จะโป้งๆนะครับบางครั้งเขาก็จะอาจจะใช้ นะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็วางแผนซุ่มเอาอะไรแบบนี้บางครั้งนะครับเขาก็โผล่มานะครับแบบคนปกติเลยแต่งชุดสีดำสวมฮู้ดอะไรประมาณนี้หนึ่งในเหตุการณ์นะครับที่เขาเล่ากันมากที่สุดเลยเนี่ยคือ Lake Berryessa ครับปี หนึ่งเก้าหกเก้า คู่รักกำลังปิกนิกกันริมทะเลสาบครับหลังจากนั้นเนี่ยมีชายคนหนึ่งเข้ามาใส่ชุดสีดำปิดหน้ามีสัญลักษณ์วงกลมกางเขนที่หน้าอกครับมัดเหยื่อทั้งคู่แล้วใช้ แทงซ้ำๆไปก่อนจะเขียนสัญลักษณ์โซเดียกเนี่ยไว้ที่รถของพวกเขาอย่างใจเย็นเขาเนี่ยเหมือนฆาตกรนะครับที่แบบชอบโชว์ตัวแต่ไม่เคยถูกจับได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับทุกคนหลังจากที่เหตุการณ์เนี่ยมันหลายครั้งเนี่ยโซเดียกนะครับพยายามโทรหาตำรวจด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยเหมือนคนไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแม้แต่ครั้งเดียวเขาส่งจดหมายนะครับเพิ่มอีกหลายฉบับบางฉบับเนี่ยมีเสื้อผ้าเปื้อน ครับของเหยื่อบางฉบับเนี่ยแนบเศษเสื้อที่ตัดออกมาบางฉบับเนี่ย เต็มไปด้วยสัญลักษณ์และบางฉบับนะครับพูดถึงแผนที่เขาเนี่ยจะ kill เด็กบนรถบัสให้หมดคันเลยครับคดีนี้นะครับไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมแล้วแต่มันคือการเล่นเกมครับระหว่างคดีฆาตกรรม versus สื่อครับแล้วก็ versus ตำรวจด้วยทั้งประเทศนะครับจับตามองคดีนี้เป็นอย่างมากเลยครับทุกจดหมายนะครับแล้วก็ทุกรหัสเนี่ยถูกพูดถึงนะครับจนถึงทุกวันนี้เลยครับคดีนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่าแม้ว่าจะมีผู้ต้องสงสัยหลายร้อยคนเลยครับแต่คนที่โด่งดังที่สุดเลยเนี่ยคืออาเธอร์ครับเหตุผลที่นายอาเธอร์อัลเลนเนี่ยถูกจับตามองเป็นพิเศษเลยเพราะว่าเขาเนี่ยมีประวัติชอบใช้ความรุนแรงครับแล้วเพื่อนสนิทเขาเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยมักจะพูดคำว่าอยาก kill ได้แบบโซเดียกจังอะไรประมาณนี้แล้วเขาเนี่ยก็อยู่ใกล้พื้นที่แบบเกิดเหตุหลายๆครั้งเลยและเขาเนี่ยมีนาฬิกายี่ห้อโซเดียกด้วยนะครับแต่เขาก็แค่ผู้ต้องสงสัยเฉยๆเพราะว่าลายมือเขาเนี่ยไม่ตรงครับ ดี เอ็น เอ ที่เหลืออยู่ก็ไม่ตรงเช่นกันแล้วตัวอาเธอร์นะครับก็ได้เสียชีวิตลงไปนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับและตำรวจก็ไม่ได้ยืนยันนะครับว่าเขาคือโซเดียกตัวจริงจนถึงทุกวันนี้นะครับมีผู้ต้องสงสัยมากถึง สองพันห้าร้อย คนแต่ไม่มีใครที่พิสูจน์ได้เลยว่าเขาคนนั้นคือโซเดียกแล้วก็ทำไมคดีนี้ถึงยังไม่ถูกไขได้สักทีต้องบอกแบบนี้เลยนะครับทุกคนว่าคดีนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในปีช่วง หกสิบ นะครับซึ่งมันมีหลักฐานเนี่ยน้อยมากๆเลยครับแล้วคดีนี้เนี่ยฆาตกรเนี่ยฉลาดแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ได้เก่งมากๆเลยครับเขาเนี่ยมักจะเปลี่ยนวิธีการคิวอยู่เสมอเลยและเขาเนี่ยมักจะเปลี่ยนรูปแบบการสื่อสารตลอดเลยด้วยรหัสลับบางชุดนะครับที่เขาส่งไปเนี่ยยังไม่ถูกแกะได้เลยบางอันจนถึงทุกวันนี้นะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับก็ยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้โซเดียกเนี่ย หยุดคิวไปแล้วหรือเปล่าหรือเขาได้เสียชีวิตลงไปแล้วแล้วก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนด้วยมีเพียงจดหมายนะครับแล้วก็ลายมือรหัสลับและคำพูดสุดท้ายของโซเดียกนะครับที่ทำให้คนทั้งโลกเนี่ยไม่เคยลืมเลยเขาพูดไว้ว่าฉันคือโซเดียกและฉันจะไม่มีวันถูกจับได้เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับคดีของตัวโซเดียกทุกคนคิดว่าคดีนี้เนี่ยโซเดียกได้เสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าเขายังคงมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้แล้วใครคือโซเดียกตัวจริงก็ยังไม่มีใครรู้จนถึงทุกวันนี้นะครับหากมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยแล้วก็ถ้าผมพูดผิดประการใดหรือข้อมูลใดตกหล่นหรือผิดพลาดไปนะครับต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับทุกคนต้องบอกเลยครับว่า อี พี นี้เนี่ยน่าสนใจมากๆครับเรื่องด้วยตัวฆาตกรเนี่ยครับเปลี่ยนวิธีการคิวไปเรื่อยๆเลยครับทุกคนแล้วปีนั้นเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าเป็นปีช่วงแบบหกสิบด้วยอะตำรวจในยุคนั้นนะครับก็อาจจะยังไม่มีเทคโนโลยีเหมือนสมัยนี้อะทุกคนคิดเห็นเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคดีนี้หากทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นคดีอะไรรอติดตามกันได้เลยครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ